สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับพี่น้อง ที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ขณะนี้ครับ ครับวันนี้พามาชมนะครับ ตู้แผ่นดินไหวนะครับ เป็นของค่าย พี เอส นะครับ หรือว่าไพศาลร้อยเอ็ดครับ ขณะนี้กำลังถอดดอกนะครับ ดอกมี ทั้งหมดตู้นะครับ มีทั้งหมด สี่สิบแปด ใบนะครับ สภาพไม่คลิปเลยนะครับ สำหรับท่านที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ขณะนี้ครับ เป็นตู้มือสองแต่ว่าสภาพใหม่ งานบ่ได้ออกปานไหนนะครับ เป็นดอกอินทนนท์ครับ ดอกอินทนนท์นะครับ ดอกอินทนนท์สิบแปดนะครับ เป็นของ ฮาเนะนะครับ เอาเดี๋ยวสิผ้าเบิงนะครับ สำหรับ พี่น้องที่ กำลังให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ขณะนี้ครับ ครับวันนี้ก็พ่อพี่พ่อน้องวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หก นะครับ อ่าวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับ วันสุดสุดสัปดาห์นะครับ ทางร้านพิเนตออดิโอนะครับก็นำเสนอ สินค้า ใหม่ๆมาให้พี่น้องชมนะครับ ไม่ว่าสิเป็นตู้หรือว่าเป็นดอกนะครับ วันนี้ก็มีเข้ามาอยู่ สี่สิบแปด ใบนะครับ สี่สิบแปด ใบ ตู้เบส สี่สิบแปด ใบ ดอกมีอยู่ สี่สิบแปด ดอกนะครับเอาดอกก็มี หลายรุ่นนะครับก็ส่วนมากสิเป็นอินทนนท์นะครับ ก็มี มาให้พี่น้องเลือกชมได้นะครับ สำหรับเอาเข้ามาเบิ่งใกล้ๆนะครับ กับดอกนะครับ ดอกสภาพใหม่นะครับเดิมๆนะครับ ครับ ดอกมีอยู่ สี่สิบแปด ดอกครับ ก็สิมีปนมาแน่ครับ ดอกรุ่นนี้ครับ Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับ เป็นตู้สภาพตู้นี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สภาพตู้ บ่มีหมองติครับ ตู้ ตู้สภาพใหม่ของ พี เอส ร้อยเอ็ดครับ ตู้นะครับ สภาพตู้สวยมากครับ โดยรวมนะครับ เป็นตู้แผ่นดินไหวนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบแปด ใบนะครับสำหรับพี่น้องที่ อยากได้นะครับ หรือว่าสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับ ทาง YouTube ช่องนี่ละร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่นะครับ เป็นไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับ ไม้อัด ยี่สิบ มิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับ สภาพสวยๆนะครับ แบบใช้งานน้อยมากครับ ตู้ ใช้งานน้อยมากครับ ดูนะครับ ดอกนี่ใหม่ใหม่กิ๊กเลยนะครับ ดอกอินทนนท์คานี้อินทนนท์นะครับ เยี่ยมมาก เอาไปไว้ข้างในเลย เอาหนามันออกมา มันก็เลย หรือสินะครับ รุ่นนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่สิบแปด ใบนะครับ สำหรับท่านที่ มองหาตู้นะครับ ตู้มือสองสภาพเยี่ยมๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สีระเบิดนะครับ สีระเบิดแต่แกงเหล็ก นะครับ ดูนะครับ ก็ ได้ใช้ เครื่องเจาะ ซี เอ็ม ซี นะครับ อย่างสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับมือจับ นะครับ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กอ้าวของ พี เอส นะครับ สภาพงามมากสวยมากครับ ราคาบ้านๆนะครับ กำลังแกะอยู่นะครับ นะครับ มีทั้งหมด สี่สิบแปด ใบดูดู ดูพื้น ข้างล่างก็รู้ครับ ว่าใช้งานเยอะไหมดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเป็นช่วงตีนมันนะครับ ไม้รองตีนนะครับ ตู้นะครับ หรือเขาใช้ภาษาอะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับเขาจะทำเป็นสีพ่นสีเป็น ใบที่เท่านั้นเท่านี้นะครับเผื่อที่จะเรียงให้มันเข้ากันนะครับสิบห้า สองอะไรประมาณนั้นนะครับ สภาพสวยมามากนะครับ ตู้อยู่กลางแดดนะครับ แดดเลยนะครับ ข้างป่ากล้วยนะครับ นะครับ วันนี้ มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ สำหรับท่านที่ อยากได้นะครับ ตู้แผ่นดินไหวนะครับ มีมีเยอะนะครับ มี สี่สิบแปด ใบเลยนะครับ ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อี พี นี้นะครับ คลิปนี้นะครับ แบบสำหรับท่านที่ราคาไม่แรงนะครับ ราคาอยู่ที่ใบละ สองพัน สองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย นะครับ ดอกอินทนนท์ใบดอกละ สองพัน นะครับ ดอกอินทนนท์ใหม่ๆเดิมๆ สองพัน อันนี้ใบละ สองพันสองร้อย นะครับ สภาพใหม่กิ๊กนะครับ ใบละ สองพันสองร้อย นะครับ สนใจโทรสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ กำลังเก็บนะครับ อ่านะครับ พนักงานกำลังเก็บนะครับ เพราะว่าเต็มพื้นที่นะครับ เดี๋ยวจะค่อยทยอยเก็บไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ดูนะครับตะแกรงเหล็กตู้ตู้สภาพตู้นี้ สภาพตู้นี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้งานน้อยมากนะครับ ใช้งานน้อยมากนะครับยังไม่เคยโดนฝนนะครับ ตู้เซตนี้นะครับ ใช้งานน้อยมากนะครับ แผ่นดินไหวนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับที่ Facebook พิเนตคำมีภักดีหรือว่า หรือว่าทาง YouTube นะครับช่องนี้นะครับก็ได้นะครับ อ่านะครับ
เดี๋ยวเพิ่นว่า
ตามนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบพระคุณ สำหรับทุกท่านนะครับที่ชมรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับในช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ